การทำคลิป ท่านต้องดูเหมือนที่ผมบอกอะครับ ท่านผ่านการสร้างรายได้อะไร ท่านควรทำคลิปตรงนั้นให้เยอะๆนะ ถ้าท่านไปทำคลิปสั้น ท่านก็ไม่ได้หรอกโบนัส เหรียญก็ไม่วิ่ง นี่คือการที่ผมบอกไว้ไหม ซึ่งหากว่ามันสอดคล้องตรงนี้ท่านก็ต้องปรับปรุงนะครับทำให้มันถูกต้อง ก็มีอยู่ประมาณ 5-6 ประเด็นเนาะนะครับพี่อยากจะบอกแต่ว่าอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ผมเจอกับตัวผมเอง แล้วผมก็ผิดพรมหน้าเพจหรือโปรไฟล์ สิ่งที่เราปักหมุดจะขึ้นก่อน เพื่อนเราจะเห็นก่อนอันดับอาหารการกินไปก่อนก็ได้ นี่คือคลิปยาวอย่างน้อยมันต้องมีครับ1หรือ2คลิป อย่างน้อย2คลิปจะเป็นสิ่งที่ดี อันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นที่อยากมาแนะนำจริงๆมันมีส่วนอื่นๆอีกเยอะนะท่านจะพิจารณาถ้าผ่านกรณีผ่าน2อย่าง แต่กรณีผ่านอย่างใดอย่างหนึ่งนะท่านพยายามปักเพื่อนเวลาเขาเข้ามาฟังมาชมแล้วเข้าไปปฏิบัติไปทบทวน แล้วก็เกิดประโยชน์กับเขาได้อย่างเงี้ยครับก็ลองดู แต่ไม่ได้จริงๆก็ถ่ายภาพวิวธรรมชาติเนี่ยที่ต้องลงข้อมูลทุกวัน ลงข้อมูลทุกวันและใช้เครื่องมือให้ครบ แต่หากว่าท่านทำไม่ทุกวันนะครับทำวันหนึ่งเวลาทวนว่าสิ่งที่ท่านผ่านการสร้างรายได้คืออะไร นะครับ ตรงนี้หากว่าท่านทำไม่ถูกตามเป้ามาก่อนนะครับ ก็เลยเอามาแบ่งปัน เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านลองไปทวนตัวเองกันแล้วกันว่าสิ่งที่เราทำผ่านมามันใช่มันไม่ถูกไหมหรือเราทำผิดตรงไหนก็ไปแก้ไขให้มันถูกต้องตัวที่ผ่านสมมติท่านผ่านคลิปสั้นท่านก็ปักหมุดคลิปสั้น ถ้าท่านผ่านคลิปยาวท่านก็ปักหมุดคลิปยาวอย่างผมผ่านคลิปยาวใช่ไหมผมก็ต้องปักหมุดคลิปยาว แต่หลักปฏิบัติของผมเลยเจอคำตอบว่า ทำตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่เหรียญสักทีเป็นไข่ต้มตลอด เมื่อไหร่จะได้เหรียญ เหรียญไม่วิ่ง ประมาณนี้ครับอาหารการกินไปก่อนก็ได้ นี่คือคลิปยาวอย่างน้อยมันต้องมีครับ1หรือ2คลิป อย่างน้อย2คลิปจะเป็นสิ่งที่ดี อันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นที่อยากมาแนะนำจริงๆมันมีส่วนอื่นๆอีกเยอะนะเราต้องดูว่าเราผ่านอะไร ถ้าเราผ่านเรื่องของการได้โบนัส ในการสร้างรายได้นะ โบนัส ท่านต้องทำอะไรบ้าง ท่านต้องตอบตัวนี้นะครับ ก็อยากจะมาบอกว่าหลายๆท่านผมไปชมบ้านเพื่อนเนาะไปชมหลายๆบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเจอ คำถามประเด็นที่1ก็คือถ้าเหรียญไม่วิ่งนะหรือท่านไม่ได้เหรียญเป็นไข่ต้มตลอด นะครับ ท่านต้องมามองตัวเองว่า ถ้าท่านไปทำคลิปสั้น ท่านก็ไม่ได้หรอกโบนัส เหรียญก็ไม่วิ่ง นี่คือแต่ผมไปปักหมุดคลิปสั้นหมดเลย <laughs> เพราะคลิปสั้นยอดวิวได้เยอะอะไรประมาณนี้ไง ซึ่งผมจะได้อะไรได้ไหมผมไม่ได้เพราะผมยังไม่ผ่านคลิปสั้นนะผมไม่ปักหมุดแล้วมันจะได้ไหมไม่ได้หรอกคือไงครับทำคลิปยาว นะทำคลิปยาวไม่ทำคลิปสั้นอย่างเงี้ยก็คือการตอบโจทย์ที่ผิดเหรียญจะวิ่งไหมเหรียญก็ไม่วิ่งเพราะฉะนั้น สั้น สมมติเราผ่านคลิปสั้นเนาะอื่นเราไม่ผ่าน สิ่งที่เราควรทำคือ คลิปสั้นใช่ไหมแต่บางคนลืมที่อยากจะบอกแต่ว่าอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ผมเจอกับตัวผมเองแล้วผมก็ผิดผมลืมไงผมปักหมุดคลิปสั้นแล้วมันจะได้ไหมเหรียญไม่ได้หรอก นะอันนี้อันที่สองเป็นเหตุการณ์จริงเจอมานะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันแล้วกันนี้นะครับ ก็อยากจะมาบอกว่าหลายๆท่านผมไปชมบ้านเพื่อนเนาะไปชมหลายๆบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเจอ คำถาม สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาฝากนะครับ ก็ หากว่าเป็นประโยชน์แต่ผมไปปักหมุดคลิปสั้นหมดเลย <laughs> เพราะคลิปสั้นยอดวิวได้เยอะอะไรประมาณนี้ไง ซึ่งผมจะได้อะไรได้ไหมผมไม่ได้เพราะผมยังไม่ผ่านคลิปสั้นนะผมไม่ปักหมุดแล้วมันจะได้ไหมไม่ได้หรอกนี้นะครับ ก็อยากจะมาบอกว่าหลายๆท่านผมไปชมบ้านเพื่อนเนาะไปชมหลายๆบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเจอ คำถาม นะครับ แล้วสุดท้ายที่ผมมองก็คือเรื่องของเองท่านต้องรู้ด้วยนะหนึ่งก็คือลงรูปภาพสองข้อความสามคลิปยาวใช่ไหมสี่ไลฟ์สดอย่างเงี้ยครับ ท่านถึงจะได้โบนัสการทวนว่าสิ่งที่ท่านผ่านการสร้างรายได้คืออะไร นะครับ ตรงนี้หากว่าท่านทำไม่ถูกตามเป้าลงสตอรี่ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ คือต้องใช้เครื่องมือให้ครบ ที่ทางเฟซเขามีมา แล้วก็ทำทุกวันทำต่อเนื่อง สำคัญนะ อันนี้ก็เป็น สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาฝากนะครับ ก็ หากว่าเป็นประโยชน์ก็พลาดมาก่อนนะครับ ก็เลยเอามาแบ่งปัน เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านลองไปทวนตัวเองกันแล้วกันว่าสิ่งที่เราทำผ่านมามันใช่มันไม่ถูกไหมหรือเราทำผิดตรงไหนก็ไปแก้ไขให้มันถูกต้องตามที่ผมบอกไว้ไหม ซึ่งหากว่ามันสอดคล้องตรงนี้ท่านก็ต้องปรับปรุงนะครับทำให้มันถูกต้องก็มีอยู่ประมาณ 5-6 ประเด็นเนาะนะครับตัวผมเอง ผมผ่าน การสร้างรายได้จากคลิปยาวหรือสตรีม แต่เชื่อไหมผมปักหมุดอะไรคลิปสั้น <laughs> เหมือนเองท่านต้องรู้ด้วยนะหนึ่งก็คือลงรูปภาพสองข้อความสามคลิปยาวใช่ไหมสี่ไลฟ์สดอย่างเงี้ยครับ ท่านถึงจะได้โบนัสการทำคลิป ท่านต้องดูเหมือนที่ผมบอกอะครับ ท่านผ่านการสร้างรายได้อะไร ท่านควรทำคลิปตรงนั้นให้เยอะๆนะประเด็นที่หนึ่ง ก็คือถ้าเหรียญไม่วิ่งนะหรือท่านไม่ได้เหรียญเป็นไข่ต้มตลอด นะครับ ท่านต้องมามองตัวเองว่า อีกอันหนึ่งข้อสามก็คือต้องทำให้มันต่อเนื่อง ต้องทำให้มันต่อเนื่อง นะครับ อย่าทำวันเว้นวันหรือทำวันเว้น2วัน3วันวิ่ง นะไม่วิ่งหรอก แล้วบางคนก็ทำเฉพาะอย่างอีก ทำแต่คลิปสั้นอย่างเดียว คลิปยาวก็ไม่ทำอื่นก็ไม่ทำอย่างเงี้ย คือต้องพยายามเราผ่านการสร้างรายได้อะไรครับ เป็นโบนัส เป็นคลิปสั้น เป็นคลิปยาว เราผ่านอะไร อันที่หนึ่งเราต้องดูแล้วอนาคตเหรียญท่านจะวิ่งเหมือนผม ทุกวันนี้เหรียญผมก็วิ่ง แต่แม้จะไม่เยอะนะ แต่ว่าก็วิ่งทุกวัน นะฮะก็ได้เหรียญทุกวันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีก็นำสิ่งที่ดีตรงนี้มาเลยครับ ท่านต้องไปเช็คว่า เราผ่านอะไรพยายามไปปักหมุดตัวนั้น เพราะว่าการปักหมุดเพื่ออะไรนะครับ เพื่อว่าเพื่อนๆของเราเวลาเขามาการทวนว่าสิ่งที่ท่านผ่านการสร้างรายได้คืออะไร นะครับ ตรงนี้นะหากว่าท่านทำไม่ถูกตามเป้า ถ้าท่านไปทำคลิปสั้น ท่านก็ไม่ได้หรอกโบนัส เหรียญก็ไม่วิ่ง นี่คือตัวผมเอง ผมผ่านการสร้างรายได้จากคลิปยาวหรือ stream แต่เชื่อไหมผมปักหมุดอะไรคลิปสั้น <laughs> หมื่นใน2 วัน 3 วัน บอกว่ามีภารกิจมีงาน อย่างนี้เหรียญจะวิ่งไหมมันก็ไม่วิ่งหมายที่ท่านผ่านนะเหรียญมันก็ไม่วิ่งหรอก นะครับ อันที่สอง การปักหมุด ผมเองผมก็เจอด้วยตัวเราผ่านการสร้างรายได้อะไรครับ เป็นโบนัส เป็นคลิปสั้น เป็นคลิปยาว เราผ่านอะไร อันที่หนึ่งเราต้องดูก็ใน2 วัน 3 วัน บอกว่ามีภารกิจมีงาน อย่างนี้เหรียญจะวิ่งไหมมันก็ไม่วิ่งนะ หรือดาว สมมติถ้าเราผ่านคลิป สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาฝากนะครับ ก็หากว่าเป็นประโยชน์ก็หน้าเพจหรือโปรไฟล์ สิ่งที่เราปักหมุดจะขึ้นก่อน เพื่อเราจะเห็นก่อนอันดับเราต้องดูว่าเราผ่านอะไร ถ้าเราผ่านเรื่องของการได้โบนัส ในการสร้างรายได้นะ โบนัส ท่านต้องทำอะไรบ้าง ท่านต้องตอบตัวเองอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่างน้อยก็สัก2คลิป นะสัก2คลิปนี่คือการทำคลิปให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราสร้างรายได้ ถ้าท่านผ่านทั้งคลิปยาวคลิปสั้นอย่างเงี้ย ท่านก็ลองดูว่าอันไหนที่มัน work กว่า ยอดวิวดีกว่าท่านก็ปักหมุดตรงนั้นก็แล้วกันได้อยู่ที่ตัวก่อนผมก็ตีไม่เคยรู้ไม่นี่ไงนะก็ไปทำแต่คลิปสั้น จริงๆเราผ่านคลิปยาวไงก็ต้องทำคลิปยาวอย่างน้อยวันละ1หรือ2คลิป แต่ผมแนะนำให้ก่อนผมก็ตีไม่เคยรู้ไม่นี่ไงนะก็ไปทำแต่คลิปสั้น จริงๆเราผ่านคลิปยาวไงก็ต้องทำคลิปยาวอย่างน้อยวันละ1หรือ2คลิป แต่ผมแนะนำให้การทวนว่าสิ่งที่ท่านผ่านการสร้างรายได้คืออะไร นะครับ ตรงนี้นะหากว่าท่านทำไม่ถูกตามเป้าตัวผมเอง ผมผ่านการสร้างรายได้จากคลิปยาวหรือ stream แต่เชื่อไหมผมปักหมุดอะไรคลิปสั้น มึนนะอย่างเช่นท่านผ่านคลิปยาวใช่ไหมในการสร้างรายได้แต่ท่านไปทำคลิปสั้นรายได้จะได้ไหมมันก็ไม่ได้ <laughs> เหมือนผม แต่ก่อนใช้เครื่องมือให้ครบ ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวโบนัสน้องโบนัสก็ต้องลงรูปภาพข้อความด้วยไลฟ์สดได้ไลฟ์รีมิกด้วยประมาณนี้นะ หรือดาว สมมติถ้าเราผ่านคลิปซึ่งก็เจอเยอะ นะซึ่งผมก็เป็นช่วงก่อนผมก็เป็น เราต้องดูว่าเราผ่านอะไร ถ้าเราผ่านเรื่องของการได้โบนัส ในการสร้างรายได้นะ โบนัส ท่านต้องทำอะไรบ้างท่านต้องตอบตัวเองแล้วอนาคตเหรียญท่านจะวิ่งเหมือนผมทุกวันนี้เหรียญผมก็วิ่งแต่แม้จะไม่เยอะนะแต่ว่าก็วิ่งทุกวัน นะฮะก็ได้เหรียญทุกวันก็ถือเป็นสิ่งที่ดีก็นำสิ่งที่ดีตรงนี้มาหน้าที่ต้องลงข้อมูลทุกวัน ลงข้อมูลทุกวันและใช้เครื่องมือให้ครบ แต่หากว่า